สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน เมื่อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านโนนบกอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูกับแม่ยุพินครับพี่น้องเอ่อเพิ่นจะมาเปิดให้พี่น้องเฮาจักโตจักโคมเดี๋ยวเขาไปสอบถามแม่ยุพินกันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวอีกนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ แม่ยุพินค่ะ บ้านโนนบกค่ะ
ครับมื้อนี้เขาจะมาเปิดจักโตครับ
มาเปิดเอ่อสองโตค่ะ
สองโตเนาะ
ค่ะ
ครับแม่นางกับแม่ลูกตัวหนึ่งบ่ครับ
แม่นค่ะ
ครับแม่นางแม่นี่เพิ่นมีซื้อบ่ครับนี่
อันแม่แม่นี่ซื้อดอกแก้วค่ะ
แม่ดอกแก้วเนาะเราก่อเพิ่นมาจากทางใดครับนี่
อันไซส์อันอุทัยไหมค่ะ
สายอุทัยเนาะ
ค่ะ
เอ่อความสูงเพิ่นหลายไปไดครับแม่นี่
อันร้อยสามสิบเอ็ดบวกค่ะ
ร้อยสามสิบเอ็ดบวกนะครับพี่น้องเอ่อสถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับนี่
อันกล้วยบ่ทันได้มีค่ะ เป็นสาวอยู่ค่ะ
เป็นสาวอยู่เนาะ
ค่ะ
ครับพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับเป็นสาวอยู่
ค่ะ
ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกก็จังเอาไปทับพอพันธุ์เนาะ
ค่ะ
ครับอำเภอได้จักปีแล้วครับนี่
บ่สองอันสองสามปีนี่แหละค่ะ
สองสามปีแล้วเนาะครับเบื้องหลังบักง่ายครับพี่น้องหลังหนาหลังใหญ่ข้อตันดีอ่าเป็น
ค่ะ อยู่ลูกอยู่อยู่ดี
หนังหนาซาใหญ่ดีครับแม่นี่เบื้องแผ่นหลังเพิ่นครับพี่น้องแผ่นหลังบักง่ายครับ ครับหนากะตาแต้มครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเออเป็นสองสามอ่องครับพี่น้องผูกโบครับอ่าครับพี่น้องเบิ้งครับเป็นผูกโบครับพี่น้องเอ่อมาเบิ้งมาชมเอาครับ ครับเบิ้งลำโตหนาใหญ่ดีครับแม่นี่เล็บแข้งเล็บขาดีครับแต่ว่าตีนเจียกตุ่มแน่นะครับพี่น้องแต่ว่ากับบ่มีตำหนิเนาะ
ๆบ่มีตำหนิค่ะ
บ่มีตำหนิครับแม่นี่ครับเบิ้งครับอ่าเบิ้งเอาครับพี่น้องเพื่อสนใจอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ
อยู่ดีๆ
งามครับแม่นี่ครับเบิ้งเอ่อโค่นหางก็ใหญ่ครับนมซีเต้านี่น้อยงามๆเลยครับพี่น้องนมซีเต้าเอ่อเขาเปิดราคาหลายปานใดครับแม่นี่
เปิดไว้เจ็ดสิบเก้าค่ะ
เจ็ดสิบเก้าครับพี่น้องเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับต่อรองได้เนาะ
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้ครับพี่น้องมาเบิ่งมาชมเอากับแม่ยุพินครับอ่ากับแม่นางครับอ่าผู้ใดสนใจก็จังเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกอ่าเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ยาลูกยายา ศูนย์แปดแปดค่ะ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
หนึ่งเก้าแปดหนึ่งค่ะ
หนึ่งเก้าแปดหนึ่งครับกลับมาเบิ่งมาชมเอาครับครับตัวต่อไปเลยครับผม
ค่ะ
ครับมาชมตัวที่สองครับพี่น้อง
ค่ะ
ตัวที่สองเพิ่นมีชื่อบ่ครับ
คือว่าแม่จอยค่ะ
แม่จอยเราก่อเพิ่นมาจากทางใดครับนี่
อ่าแม่ก่อเพิ่นสายอุทัยค่ะ
สายอุทัยเนาะ
ค่ะ
ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับแม่นี่
ร้อยสามสิบสี่บวกค่ะ
ร้อยสามสิบสี่บวกครับพี่น้องขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะ
บอค่ะ
ครับสถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับนี่
มีอยู่ค่ะ
กับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับ
อ่ากับอ่าเบิ่มค่ะ
เบิ่มพันล้านเนาะ
แม่นค่ะ
มีใบมีหลอดเนาะ
ใบหลอดก็มีค่ะ
ครับว่าว่าเฮาบ่ได้เอามาแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะบ่ได้เอามา
บ่ได้เอามาครับเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับ
ประมาณสองเดือนกว่านี่แหละค่ะ
ได้สองเดือนกว่านะครับพี่น้องครับก็มาเบิ่งมาชมเอาครับเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องแม่เพิ่นเพิ่นมีลูกตัวนึงเนาะ
ค่ะมีลูกเอ่อลูกติดตัวนึงค่ะ
ลูกติดมาตัวนึงครับพี่น้องลูกเพิ่นเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่ค่ะ
เป็นตัวแม่เนาะลูกเพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับนี่
อันเป็นอันเป็นสายพันธุ์แบบว่าเป็นพ่อคุ้มฝูงไหมค่ะ
พอคุ้มฝูงเนาะ
ค่ะ
ครับลูกเพิ่นงามครับนี่เป็นตัวเลี้ยงอุ้ยหุ้ยงามครับพี่น้องเขาเปิดดีครับมีตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเล็บแข้งเล็บขาดีครับลูกสาวเพิ่นได้จักปีแล้วครับนี่จักเดือน
ลูกสาวเพิ่นได้สิบเดือนค่ะ
ได้สิบเดือนครับพี่น้องเป็นลูกที่ใดครับนี่
เป็นลูกที่เอ่อ ลูกน้อยเป็นลูกที่สองค่ะ
อ๋อในท้องเป็นตัวที่สองบ่ครับ
ได้ท้องเป็นตัวที่สามค่ะ
อ๋อในท้องตัวที่สามตัวนี้เป็นตัวที่สองเนาะ
แม่นค่ะ
ครับลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องโงะเข้ามาหาแม่เพิ่นอีกครับเบิ่งท้ายนะครับท้ายกับโค้นหางใหญ่
อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆ
พุ่มหางกับ ดีอยู่ครับนมซีเต้าครับพี่น้องครับเบิ่งแต่ห่างขาดน้ำเลี้ยงอยู่นะครับพี่น้องกำลังกินหญ้ากำลังอ้วนครับเบิ่งหัวเพิ่นนะครับเบิ่งหัวกับ
ย่านเจ็บ ย่าน ผมลงลูก
เขาเป็นเขาอุ้มบาทครับพี่น้อง
ผมลง ค่ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำข้องทุ่งน่องขาวครับเล็บแข้งเล็บขาดีเนาะ
ค่ะ
ครับแต่ว่ากำลังกินหญ้าอิ่มครับผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงก็ติดต่อแม่ยุพินเข้ามาครับ
ค่ะ
ครับท้องกับเบิ่มพันล้านแต่ลูกสาวนะครับลูกสาวเพิ่นก็งามอยู่ครับนี่
ค่ะ ลูกสาวก็
ลูกสาวเพิ่นนะครับเป็นลูกที่สอง
สูงกับตัวใหญ่คือกันค่ะ
ครับโตบักง่ายครับเออแต่ว่าจอยแห่งทรงลูกดีอยู่ครับเป็นลูกตัวแม่ครับลูกสาวเพิ่นครับ นี่ครับเบิ่งเอาครับพี่น้องครับเพื่อสนใจอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเอาดึงมาพี่เลยครับ
เอาเดี๋ยวมาพี่ลูกมาพี่
ครับดึงมามองพี่เลย
มาพี่มาพี่ลูก
ครับเบิ่งลูกสาวเพิ่นก็ดีสวยดีอยู่ครับพี่น้องครับเบิ่งครับเบิ่งแม่เพิ่น ครับเบิ่งไทย ครับเออบอกผ้าก็ใหญ่ดีเปิดราคาหลายปานใดครับนี่
เปิดไว้เก้าสิบห้าค่ะ
โคม เก้าสิบห้าเนาะ
ค่ะ
เก้าหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ค่ะ
อ่าซื้อสองได้สามแม่นบ่ครับซื้อสองได้สามในท้องครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
กลับมาเบิ่งมาชมเอาครับ ซื้อสองได้สาม ครับมึงเพิ่นเห็นหญ้าหลายครับกินจนท้องแน่นปีรีครับนี่ครับ ครับเบิ่งนี่ครับผม ครับ กลับมาเบิ่งมาชมเอาครับพี่น้องเปิด เก้าหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ค่ะ
ครับ
ต่อรองได้ค่ะ
ครับเปิดสองได้สามต่อรองได้ครับพี่น้องมาเบิ่งมาชมเอาครับเอ่อเปิดแม่ลูกครับพี่น้อง ครับ เอ่อบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะครับ
ค่ะศูนย์แแปดแปดค่ะ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
หนึ่งเก้าแปดหนึ่งค่ะ
หนึ่งเก้าแปดหนึ่งครับพี่น้องก็มาเบิ่งมาชมเอาครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ